สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังนะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปด จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ในลักษณะนี้นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาเอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมา นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อนเส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนลักษณะนี้นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา อย่างนี้นะ เส้นที่สี่ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะ หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นนี่นะพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้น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 พาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นนะจะไม่มีที่พาดแล้วลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะคะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมา แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ในแบบนี้นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะ นี่นะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้นหนึ่ง สอง สามแบบนี้ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะเส้นที่สองจะสวมมาเส้นที่หนึ่งไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้นะคะทุกเส้นเลยนะจะสวมกันในลักษณะนี้ มองเข้าไปดูด้านในได้นะคะเพื่อที่จะให้มองเห็นตัวดอกช่องที่เราจะเสียบริบบิ้นลงมานะ ค่อยๆทำไปค่ะ นี่นะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่ง ในแบบนี้นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งในลักษณะนี้นะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ลอดผ่านมาสามช่องนะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ ริบบิ้นจะออกมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมานะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่ง ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ เข้าไปในตัวดอกนี้เลยนะ ให้ลอดผ่านออกมาด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ ในแบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ในแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลย ในแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบพุ่มแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ